สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้ได้เมนูเด็ดมาสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้แซ่บๆนำกันอีกแล้วครับ เป็นงัวน้อยครับพี่น้อง งัวเพิ่นปันพูดครับ งัวกี้ไทยกระโดนบ้านเฮา เนื้อนุ่มๆฉ่ำๆเลยครับ คักอีหลี ดอกจอกครับพี่น้อง ตับ ไข่หลัง 30 กลีบครับ แล้วก็เนื้อ พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆครับ มาพร้อมฝูงบินต่ำอีกคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่ข้างล่างครับ กินไปนำหั่นไปพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ คักหลาย อันดับแรกเฮาต้องแก้คาวจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เบา ขออนุญาตบาดคำครับ ไข่หลังครับพี่น้อง เอาคำตาเหลือกคือเก่าครับ นี่ เนื้องัวน้อย งัวปันพูดนะครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำก็คักคือเก่า โอ้ย คักหลาย ดอกจอก หั่นไปนำกินไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งได้อรรถรสนะครับ <laughs> นี่ เบิดบ่เบิดบ่ว่ากันครับ ดอกจอกครับ โอ้ คักหลาย ผักแกล้มเฮาก็มีชีไทยต้นหอมครับ ไอ้ชีใบเลื่อยมะเขือครับ แล้วก็ผักกะเดาหรือว่าสะเดาบ้านเฮาครับ แบบบ่ต้องลวกเลย ขมๆ กินสดๆ ขมสะใจเนาะครับพี่น้อง มาๆครับ แซ่บๆนำกันกับลุงโบ้ เพี้ยงัวน้อย ขมๆอำลำหวานๆครับ 30 กลีบพันกับตับครับ ฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย กวนครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆคือเก่าครับ กินข้าวเช้าพอดีครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำกวนแฮงครับพี่น้อง ไปเร็วจักหน่อยนะครับ ลุงโบ้จะไปกินหลังเวทีต่อครับพี่น้อง ย้านพ่อแม่พี่น้องรำคาญฝูงบินต่ำครับพี่น้อง เอาไว้พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบ้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ ให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ